สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับการรีวิวสินค้าจากร้าน Hwrally ค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีคีย์บอร์ดน้องใหม่นะคะ จากแบรนด์ Nubwo นะคะ มาให้ทำความรู้จักกันนะ ตัวนี้นะคะชื่อรุ่น nk45 นะคะ ตัวนี้มีชื่อรุ่นของเขาคือ Majestic นะคะ โดยมีสีให้เลือกถึง สาม สีด้วยกันนะ ก็คือมีสีขาว สีดำ แล้วก็สีทองนะคะ สีขาวเนี่ยจะเป็น keycap ขาวแบบนี้ แต่ว่าด้านล่างเนี่ยจะเป็นสีเงินนะคะ เป็นอลูมิเนียมทั้งแผ่นเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะสีดำ keycap สีดำแต่ว่าด้านล่างตรงนี้ก็เป็นดำเหมือนกันนะ แล้วก็อันนี้สีทองนะคะ สีโปรดของเราก็จะเป็น keycap ดำแล้วก็ด้านล่างตรงนี้เป็นอลูมิเนียมสีทองนะคะ โอเคสำหรับสามสีนะคะ ใครชอบสีไหนสามารถเลือกกันไปได้เลยนะ แต่ว่าเราชอบสีทอง <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังว่าตัวเนี้ยมันมีคุณสมบัติพิเศษยังไงบ้างนะ แต่เราจะบอกให้ฟังคร่าวๆก่อนละกันว่ามันมีโหมดฟังก์ชันไฟถึง เก้า โหมดนะคะ รวมถึงมีไฟกระพริบตามเสียงด้วย แล้วก็ custom light ได้ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเออลืมบอกฟังก์ชันนะคะ ตรงนี้multifunction ปุ่มมีทั้งหมดเอ่อสิบสอง ปุ่มนะคะ ก็จะมี เอฟ หนึ่ง ถึง เอฟ สิบสอง นะคะ โอเค นี่มันพื้นฐานทั่วไปนะ ก็คือ เอฟ หนึ่ง ถึง เอฟ สิบสอง นะคะ ตรงนี้ ตัวนี้นะคะ ไฟของเขาเนี่ยจะปรับอืมโดยการกด เอฟ เอ็น กับ หนึ่ง อันนี้คือโหมดไฟโหมดแรกนะคะ ทุกตัวเปิด เอฟ เอ็น หนึ่ง หมดนะคะ โอเค เอฟ เอ็น สอง ไฟมันจะวิ่งแบบนี้นะคะ มันจะวนสีมันจะวน loop เองนะ แล้วก็ตัวเนี้ยมันจะวิ่งไปทางขวา เราสามารถทำให้มันวิ่งไปทางซ้ายได้โดยกด เอฟ เอ็น กับลูกศรซ้ายนะคะ โอเค อ่ะ เอฟ เอ็น สาม ตัวนี้นะคะ ไฟมันจะจะบอกไงดีอ่ะ มันออกแนว bleeding นิดนึง ออกแนวแบบกระพริบนิดนึง แต่ว่าเราสามารถเปลี่ยนสีได้นะ อ่ะโอเค ต่อมา เอฟ เอ็น สี่ อ่ะ เอฟ เอ็น สี่ นะคะ ตอนแรกเราเราตั้งสีไว้ <laughs> เราตั้งสีไว้เล่นเมื่อกี้คือสีนี้ แต่ว่าจริงๆแล้วตอนแรกเลยพอกด เอฟ เอ็น สี่ มันจะเป็นสีพื้นฐานแบบนี้นะคะ โอเค อ่ะเดี๋ยวลองดู เอฟ เอ็น สี่ นะคะ คือเวลาที่ไฟกระพริบอย่างนี้มันคือเหมือนกับเป็นการบันทึกนะคะ แบบนี้นะ เอฟ เอ็น สี่ กด เอฟ เอ็น หนึ่ง ก็เปลี่ยนสีตรงนี้นะคะ เอาเป็นสีอะไรดีอะ ม่วงไหมชมพูเนาะ แล้วก็ เอฟ เอ็น สอง เอ็น สาม แดงละกันเนาะ โอเค มันสีเดิมอะ <laughs> โอเค เอาไปแบบนี้เนาะ อ่ะ โอเค มันจะได้ดูแบบเป็นสีรุ้งนิดนึง อ่ะ พอเราเลือกได้แล้วใช่ไหมคะ เราก็กด เอฟ เอ็น สี่ อีกครั้งนะคะ เป็นการบันทึก พอเวลาเรากด เอฟ เอ็น สาม มา เอฟ เอ็น สี่ ก็จะเป็นสีที่เราบันทึกไว้แบบนี้ นะคะ โอเค ต่อมา เอฟ เอ็น ห้า อ่ะ อันนี้จะเป็นโหมดไฟกระพริบแบบนี้ แต่ว่ามันเป็นสีรุ้งนะ โอเค อ่ะ เอฟ เอ็น หก สงสัยไหมทำไมมันดับไม่ใช่ <laughs> มันไม่ได้ดับ คือมันต้องกดก่อน แบบนี้นะคะ คือทุกครั้งที่กดไฟมันจะติดแบบเนี้ย แต่ถ้าปล่อยไว้ไฟมันก็จะดับนะ อ่า โอเค เมื่อกี้เป็นอะไรล่ะ หกป่ะ อ่ะ เจ็ด เจ็ดตัวนี้นะคะ เป็นโหมดไฟพื้นฐาน ก็คือสามารถกดเปลี่ยนไฟได้โดยการ เอฟ เอ็น เจ็ด อีกครั้งเนี่ย ได้เจ็ดสี โอเคเนาะ อ่ะ เอฟ เอ็น แปด อ่ะ ตัวนี้จะเป็นโหมดไฟกระพริบ เขาจะกระพริบลูปไปเรื่อยๆนะ มันจะวนลูปไปเรื่อยๆ โอเค อ่ะ ต่อมาเป็นโหมด เอฟ เอ็น เก้า นะคะ เป็นโหมดไฟกระพริบตามเสียงนะ โอเค อ่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นโหมด เอฟ เอ็น เก้า นะคะ ไฟกระพริบตามเสียง เวลาพูดมันก็จะไฟกระพริบแบบนี้นะคะ ต่อมา เอฟ เอ็น ศูนย์ เป็นการปิดไฟ โอเคป่ะ อ่ะ ถ้าเกิดว่าใครแบบว่าไม่ชอบแสบตา ไม่อยากให้มันเป็นแบบเปิดไฟก็ เอฟ เอ็น ศูนย์ นะ ตรงนี้คือปิดไฟ สำหรับส่วนตัวแล้วเราชอบ เอฟ เอ็น หนึ่ง มากสุดนะคะ เพราะว่าไฟมันเป็นสีรุ้งแล้วมันก็แบบ จะบอกไงมันเป็นเหมือนมันกระพริบไปเรื่อยๆอ่ะ เออกระพริบดับกระพริบดับแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นสีรุ้งด้วย คือเรารู้สึกว่าเราไม่ต้องตั้งค่าเองไง หรือว่าจะอยากตั้งค่าเองก็ เอฟ เอ็น สี่ ตามที่เราตั้งค่าไว้เมื่อกี้ มันก็จะค้างไฟไว้แบบนี้ได้เหมือนกัน อ่าสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ เป็นคีย์บอร์ดที่มีลูกเล่นไฟเยอะมาก แล้วก็ปุ่มกดเนี่ยของเขาอ่ะเป็น rubber dome แบบนูนขึ้นมา คือเป็นปุ่มสูงแบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวให้ดู เห็นปะ อ่ะ เมื่อปุ่มสูงเกิดอะไรขึ้น <laughs> ปุ่มสูงอ่ะหลายคนอาจจะสงสัยว่าปุ่มสูงแล้วไงอะคะ อ๋อไม่ใช่ <laughs> จะบอกว่าปุ่มสูงแล้วเสียงมันจะดัง เดี๋ยวจะ กดให้ดูแล้วกันว่าปุ่มสูงอ่ะมันต่างจากปุ่มราบยังไง ถ้าเกิดปุ่มราบเนี่ยมันจะเงียบมาก เวลากดเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีเสียง แต่ตัวเนี้ยมันเป็น rubber dome แบบปุ่มสูงนะคะ ปุ่ม ปุ่มแบบเนี้ยพอเวลากดแล้วมันจะมีเสียงด้วยนะ โอเค แล้วก็ตัวนี้ความพิเศษของเขามีอีกนะ เมื่อกี้นี้ให้ดูก็เออลืมให้ดูว่าเนี่ย คือตรงเนี้ยมันจะแบบว่ามีไฟข้างๆเห็นปะ อ่า คือมันมองเห็นแบบนี้ อันนี้ข้างบนจะเห็นชัดมาก คือไฟมันสว่างไงอาจจะแบบว่าไม่ชัดนิดนึง เห็นปะ เออ คือมันมีไฟรอบ เขาเรียกอะไร รอบตัวคีย์บอร์ดด้วยนะคะ แบบนี้ เจ้าตัวนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าเสียงปุ่มกดเขาค่อนข้างดังพอสมควรนะ เพราะว่าอย่างที่บอกปุ่มมันสูงอะ เดี๋ยวให้ฟังอีกทีดีกว่าเนาะ โอเค ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ สรุปง่ายๆเลยก็คือโหมดไฟแล้วก็มีเสียงปุ่มกดด้วยนะ มีเสียงปุ่มกดด้วยแต่ว่าเป็น rubber dome นะคะ โอเคสำหรับเจ้าตัวนี้นะเป็นคีย์บอร์ดที่สามารถตั้งค่าโหมดไฟได้ถึง เก้า โหมด โดยที่ราคาเนี่ยไม่ถึง หนึ่งพัน บาทนะคะ จะบอกว่าไม่ถึง หนึ่งพัน ไม่ใช่แบบว่ามา เก้าร้อย กว่าอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะ คือมันถูกมากอ่ะ มันแบบถูกมากๆ มันเลย ห้าร้อย มานิดเดียวนะคะ ก็สำหรับเจ้าตัวนี้ใครที่สนใจก็ลองมา test กันได้นะ ลองซื้อไป test กันดูว่าแบบเออสำหรับราคาเท่านี้มันจะคุ้มค่าขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ย คุ้มมาก อ่ะโอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู เสียงปุ่มกดละกัน เดี๋ยวเราจะกดแบบช้าๆ กับกดแบบปกติ ปกติคือไง ปกติคือเหมือนแบบเวลาเราเล่นเกมมันๆอะไรอย่างงี้ปะเออ ประมาณนั้นแหละ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราลองกดแบบช้าๆให้ดูก่อนนะคะ ว่าเสียงมันประมาณไหนนะ โอเค อ่ะ งั้นเดี๋ยวกดแบบปกติ สมมุติว่าเราพิมพ์งานดีกว่า โอเค สำหรับใครที่อยากได้คีย์บอร์ดที่ปุ่มเสียงดังเนาะ แล้วก็ราคาเบาหวิวนะคะ พร้อมกับโหมดไฟที่จัดเต็ม เก้า โหมดแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะ ฝาก Nubwo nk45 ไว้ในอ้อมใจ ไม่ใช่ คือจะบอกว่ามันคุ้ม อืม เราชอบตรงที่มันคุ้ม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราอยากจะ present คือ ไฟของเขากับสีของเขามันแบบมันเข้ากันอะคือตอนนี้เรามองว่าคีย์บอร์ดสีทองมันหายากมากๆนะ แล้วนอกจากหายากแล้วตัวนี้ยังถูกมากด้วยนะคะ ก็สำหรับตัวนี้นะ คนที่ซื้อสีทองไปก็จะบอกว่า อืม ดิฉันเห็นด้วยกับคุณค่ะที่ซื้อสีทอง ชอบเหมือนกันสีทองนะคะ หรือว่าผู้หญิงสาวๆนะคะ อยากได้คีย์บอร์ดสีขาวนะคะ ไปไว้เล่นกับเอ่อโน้ตบุ๊ก พี ซี อะไรก็ตามนะคะ ก็คีย์บอร์ดสีขาวตัวนี้นะคะ ด้านล่างเป็นสีเงินด้วยนะคะหรูหราไฮโซมากๆ ส่วนสีดำนะคะ ฉันไม่ได้ลืมเธอนะ <laughs> รักเหมือนกันสีดำคือจะบอกว่าสีดำมันขายดีอยู่แล้วไง คือไม่ต้อง present อะไรมาก เพราะว่าถ้าใครชอบแบบแนวสไตล์ดุดันนิดนึงก็คือต้องเลือกสีดำอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้ด้านล่างเป็นอลูมิเนียมนะ อย่างที่บอกเดี๋ยวซูมให้เห็นชัดๆว่าแบบเฮ้ยอลูมิเนียม เห็นปะ คือมันจะเป็นอลูมิเนียมเงาเงาแบบนี้ด้วยนะ อ่า โอเค ดูซูมไฟใกล้ๆ สวยเนาะ อืม สำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกนะ ทางร้านเรามีจำหน่ายทั้งสามสีนะคะ พร้อมส่งทั้งสามสี โดยที่สต็อกแน่นมาก <laughs> สต็อกแน่นมากนะคะ สำหรับใครที่ต้องการสั่งซื้อ nk45 นะคะ ก็สามารถสั่งซื้อกันได้ที่เพจ Hwrally นะคะ เอ่อ ไม่ว่าจะทาง ไลน์ Facebook เว็บไซต์ หรือว่าจะโทรมาก็สุดแล้วแต่นะคะ โทรมาได้เลย แล้วก็ทักไลน์มาก็ได้นะคะ แอดไลน์มา หรือว่าจะทักมาทางแชทเฟซก็ได้ ถ้าทักแชทเฟซเนี่ยมันก็จะสะดวกนิดนึง เพราะว่าจะมีเจ้าหน้าที่คอยตอบนะคะ ตลอดเวลาเลยแหละ โอเค สำหรับตัวนี้นะคะ อย่าลืมนะ คือถ้าจะซื้อซื้อร้านเรานะ เพราะว่าร้านเราอ่ะแถมแผ่นรองเมาส์ด้วยแผ่นหนึ่ง เออ ซื้อของร้านเราเราแถมแผ่นรองเมาส์ด้วยแผ่นหนึ่งนะคะ นอกจากจะถูกแล้วของแถมร้านเราก็ยังมีให้นะ อย่าลืมนะ ซื้อซื้อของซื้อร้านเรา เออ โอเค สำหรับรีวิวตัวนี้นะ ก็จบแล้วไม่มีอะไรนะคะ อย่างที่บอกว่าคุ้มค่ะ ตัวนี้คุ้มมากนะคะ ใครต้องการเสียงดังไฟชัดจัดเต็มทุกโหมดนะคะ ตัวนี้นะคะแนะนำโอเคสำหรับรีวิวตัวนี้นะคะ จบแล้วก็อย่าลืมกด subscribe Hwrally ด้วยนะ โอเค ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ